สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม OAK Diary นะครับ วันนี้ผมจะมา reaction เพลง ชื่อเพลงว่าเป็นไงบ้างของวง OCD นะทุกคนนะ ก่อนจะไปฟังเพลงพร้อมกันนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะครับผม เป็นไงบ้างจาก OCD นะครับ
หวัดดี ไม่เจอกันนานเลยเนาะ รู้ตัวอีกทีเวลาแม่งผ่านไปโคตรเร็วเลย ตอนนี้เป็นไงบ้าง ยังคิดถึงกันปะ
จานไม่ล้างนะทุกคน
แค่คิดว่าทำยังไงให้ผ่านไป ในแต่ละวันก็ทำให้ฉันต้องฝืนยิ้มออกมา อีกครั้งต้องทำให้คนรอบตัวคิดว่าฉัน ไม่ได้เสียใจแค่คนคนหนึ่งที่มาและจากไป แต่ยังคิดอยู่เสมอ หากเจอเธออีกครั้งหนึ่งคงกลั้นไม่ไหวจริงๆ จะถามเธอพร้อมน้ำตาอยู่ตรงนั้นเธอมีความสุขมากไหม ตั้งแต่เธอ
เขานึกย้อนตอนที่คบกันอยู่
นั้นหายไป ฉันก็ยังไม่ชินเพราะตรงนี้คิดถึงเธอมากจริงๆอยากให้ได้ยิน
มีความสุข
แม้ว่ารู้ว่ายังไงเธอก็ไม่กลับมา คิดถึงก็ทำได้เพียงแค่คิดถึง อยู่ในหัวใจทำได้แค่นี้ไม่มีสิทธิ์บอกไป ให้รู้ฉันลบหมดแล้วทั้งรูปทั้งข้อความไม่ได้ช่วยเลยเพราะฉันไม่ได้ลบเธอออกจากใจ
ลบหมดทุกอย่างแต่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไร โคตรดีอ่ะ
และยังคิดอยู่เสมอ หากเจอเธออีกครั้งหนึ่งคงกลั้นไม่ไหวจริงๆ จะถามเธอพร้อมน้ำตา อยู่ตรงนั้นเธอมีความสุขมากไหม ตั้งแต่เธอนั้นหายไป ฉันก็ยังไม่ชิน เพราะตรงนี้คิดถึงเธอมากจริงๆ อยากให้ได้ยิน แม้ว่ารู้ว่ายังไงเธอก็ไม่กลับมา และยังคิดอยู่เสมอ หากเจอเธออีกครั้งหนึ่ง คงกลั้นไม่ไหวจริงๆ จะถามเธอพร้อมน้ำตา อยู่ตรงนั้นเธอมีความสุขมากไหม ตั้งแต่เธอนั้นหายไป ฉันก็ยังไม่ชิน เพราะตรงนี้คิดถึงเธอมากจริงๆ อยากให้ได้ยิน แม้ว่ารู้ว่ายังไงเธอก็ไม่กลับมา
ผมว่า เขาเขียนเนื้อดีแต่ เอ็ม วี เขาทำก็ ซึ้งดีทุกคนดราม่านิดนึงการที่ใช้คำแบบนั้นแล้วแบบไม่รู้อ่ะผมผมไม่รู้ว่า ว่า ว่าภาษาภาษาทางดนตรีอ่ะ เขา เรียกว่าอะไรโคตรอินกับการเล่าเรื่องแบบนี้ทุกคน ก็ขอบคุณวง โอ ซี ดี ด้วยนะครับผมผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมนะ เขาอ่านแบบนี้เลยหรือว่าอาจจะมีคำของเขาผมผมไม่รู้นะ เพลงนี้เขาปล่อยมาประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วนะทุกคน พอดีผมเลื่อน TikTok ไปเจอเพลงนี้นะ ผมคิดว่าเออเพลงมันน่าฟังดีอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอามาเปิดให้พวกคุณได้ฟังพร้อมๆกับผมนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ reaction เพลงอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของผมนะครับผม บ๊ายบาย